ผู้ป่วยบัตรทองตกอยู่ในวงเล็บ หลังโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะหยุดรับบริการทางออกอะไรบ้าง สาธารณสุข เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot bangkokbusiness dot com slash category slash health slash public health สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที ข่าวการหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกสิทธิบัตรทองของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะก่อให้เกิดความกังวลให้กับผู้ป่วยหลายคนแต่อย่ากังวล สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานคร เตรียมโฉมใหม่ ให้กับผู้ป่วยบัตรทองโดยเปิดให้บริการแทนที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะด้วย หก โรงพยาบาลในเขตกรุงเทพ และปริมณฑลประกอบด้วย โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถีสอง โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลปากเกร็ด โรงพยาบาลบุษราคัมจิตการ เขตสายไหม แต่ที่น่าสนใจคือผู้ป่วยบัตรทองที่เคยรับบริการที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจะต้องทำอย่างไร ทันตแพทย์ชายอรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสปสช ให้คำแนะนำว่าผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกสบายผ่านจุดบริการเฉพาะกิจของสปสช ณ ชั้นหนึ่งโรงแรมจัมโบเทล ใกล้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปด ถึง สิบห้า นาฬิกาหรือสามารถโทรสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมผ่านสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้เลย สิ่งที่คุณควรรู้คือผู้ป่วยจะได้รับการประเมินอาการเบื้องต้นจากพยาบาลและจะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม โดยมีรถรับส่งจากมูลนิธิเส้นด้าย ซึ่งจะเป็นการส่งต่อโดยสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เท่านั้นผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางไปเองได้โดยตรงนอกจากนี้ยังมีบริการหาหมอออนไลน์และส่งยาถึงบ้านผ่านแอปพลิเคชันคลินิกซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถรับบริการได้อย่างสะดวก คำถามที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อผู้ป่วยบัตรทองอย่างไร ในระยะยาวการจัดสรรทรัพยากรและการเข้าถึงบริการทางการแพทย์จะเป็นไปอย่างราบรื่นเช่นเดิมหรือไม่ขอเชิญชวนให้ทุกคนร่วมติดตามและแสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาระบบสาธารณสุขให้ดียิ่งขึ้น